ทุกคนมีเรื่องมาเล่า มีครั้งหนึ่งตอนไปเที่ยวด้วยกัน
อีกแล้วเอาแล้ว
ลูเซียเดินขึ้นรถตู้
เอาแล้วเอาแล้วปูเอาแล้ว
ลูเซียเห็นถุงในมือคุณลาปู มันคือมะม่วงดอง
อ๋อใช่ใช่ อันนั้นตอนขากลับอ่ะนะ ก็มันหิวนี่
อึ้งมาก ไม่คิดว่าคุณลาปูจะกิน
ทำไมอะอร่อยออก
มันแค่ดูขัดจากลุคของคุณลาปูอ่ะ เป็นคุณลาปูแบบว่าเป็นเต้าก้อนสีชมพู แต่ว่ากำลังถือมะม่วงแช่บ๊วย
แหม มันก็ได้อยู่
<chuckles> แต่จริงๆคุณลาปูกินเก่งมากเลยนะพวกขนมหวาน
ขนมหวานกินเก่ง
แต่ว่าติดอย่างเดียวกระเพาะน่าจะเอาไปให้คุณแม่หมดแล้ว
<laughs> กินได้น้อยแต่ว่า
กินแบบจิ๊บจิ๊บ
กินน้อยแต่ว่ากินทุกอย่างคือถ้า
แบบ ไซส์มินิมอล
ทุกคนสั่งอะไรมาปู้ก็จะแอบจิกทีละจิตทีละจิต
จ้วง จึ๊ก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 
แล้วมันก็อิ่มไง
เป็นเงาดำ
แปลว่าเราได้กินได้ทุกอย่าง
ๆมีคนบอกว่าเผาต่อหน้าเจ้าตัวแบบจังๆ
<laughs> ก็ได้ก็ได้อ้ยู่
ได เดี๋ยวนี้เราเผากันแบบว่าลูเซียเผาคุณลาปูละลูเซียอนุญาตให้คุณลาปูเผาลูเซียหนึ่งเรื่อง
กล้ามากนะ นูเนี่ยเธอนี่ช่างกล้าเผากันต่อหน้าอย่างนี้เลยเหรอ
ว่า โฮโฮแต่ฉันไม่เผาเธอต่อหน้าคุณสาวกของฉันจะรู้ได้ยังไงกันล่ะ
แต่ตอนหลังเธอเองก็เผานี่นา
<laughs> ก็คุณลาปูก็มาไลฟ์ลูเซียบ่อยๆจี้
ได้ถึงนูเนียจะไลฟ์5 ชั่วโมงก็เถอะนะ
ตอนที่ไปเที่ยวด้วยกันคุณลาปูกับเน่นอนด้วยกันใช่ไหมมีเรื่องเผาไหม
ใช่
<laughs>
ก็มีอยู่บ้างนะ
นอนกันในห้องสองคนต้องมีเรื่องเล่าแน่ๆ
คือจริงๆอ่ะมันไม่มีอะไรหรอกก็คือนอนกันปกติแหละแต่เน่จะนอนดึกกับปูแล้วปูจะหลับไปก่อน แล้วกว่าเน่จะแบบว่าหลับก็ปูก็หลับแล้วแต่มันมีแต่เรื่องที่น่ากลัวน่ากลัวเน่ชอบเล่าอะไรน่ากลัวให้ปูฟังอ่ะ
อืม
ก็เน่ว่าเนี่ยตื่นเช้ามาลงมากินข้าวเน่บอกว่าปู เมื่อคืนปูได้ ขยับมาตรงนั้นตรงนั้นหรือเปล่าปูบอกเปล่าแล้วเน่ก็บอกว่าอ้าวแปลว่าผมนั่นก็ไม่ใช่ของปูสินะ แล้วปูก็ถามฮะอะไรหรอ แล้วเน่ก็บอกเปล่าเปล่าไม่มีอะไร นั่นแหละทำให้ปูอยากย้ายห้องไปนอนห้องนูเนียที่มันมีเตียงว่างหนึ่งเตียงเลยตอนนั้นก็คือแบบ
อ๋อ
ไม่สนอะไรแล้วปูจะไปนอนห้องนูเนียปูจะไปนอนห้องนูเนีย
พรุ่งนี้ พรุ่งนี้นี่เองตื่นเช้ามาถึงถามนูเนียว่า ขอไปนอนด้วยได้ไหมคะ ลูเซียก็งงมองหน้ากับเซมไปแบบเอ๊ะ
มันน่ากลัวนะแต่ก็ไม่มีอะไรก็คืนต่อไปนอนไปก็ปกตินะ สงสัยปูจะเป็นคนเซนส์บอดมากๆเลยจริงๆนี่ก็คงจะเป็นเรื่องดีที่ทำให้เน่ไม่ค่อยเจออะไรด้วยหละมั้งนะ
อืม ลูเซียกำลังคิดอยู่ว่า ผมดำๆที่เน่เห็น
อะไรอ่ะ
คือลูเซียจะบอกว่าช่วงดึกลูเซียแอบย่องเข้าไปในห้องคุณลาปู
เฮ้ยเดี๋ยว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 
ลูเซียก็เลยกำลังคิดว่าคุณเน่ตาฝาดหรือเปล่าอาจจะเป็นลูเซียก็ได้หรือเปล่านะ
เฮ้ยแอบมาทำอะไรนั่นน่ะ
ลูเซียแค่จะชวนมาเล่นเกมด้วยกันแต่เปิดมาแล้วแบบเห็นทั้งคู่หลับไปแล้ว
โอ้โหนี่ถ้าแบบถ้าปู้ไม่ได้หลับแล้วสลืมสลืออยู่ปู้นี่ร้องไห้เลยนะ
ก็ไม่ปิดประตูระเบียงกันเองลูเซียก็เปิดได้สิ
น่ากลัวมากคือ มีอยู่ครั้งหนึ่งปู้อะออกไปตากผ้าหรือสักอย่างแล้วปู้กำลังจะเข้าห้องแล้วปู้ได้ยินเสียงเหมือนคนแบบว่าอยู่ในห้องหรือแบบคนวับไปวับมาปู้เลยเปิดประตูห้องตัวเองปึ๊บไม่มีใครแล้วก็รีบแบบว่ารีบเดินเข้าไปในห้องตัวเองอะแล้วก็ออกไปดูห้องนูเนียอีกทีเปิดประตูฟัก
อืม อืมอืม
เฮ้ยก็ไม่เจอ <laughs> ก็คือเดินวนกันอยู่อย่างนั้นนะก็คือถ้า
แย่แล้ว จริงๆแล้ว
คือปู้เดินออกจากห้องแล้วอีกคนนึงก็เดินออกมาตรงระเบียงแล้วก็เดินวนกันก็คือไม่มีใครแล้วก็นอกจากนั้นนะทุกคนมีอีกเรื่องหนึ่งก็คือนูเนียกับเซมไปมาเคาะระเบียงปุ๊บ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 ปู้แบบใคร
นูเนียขอโทษนูเนียเป็นนูเนียมาโดยตลอดนูเนียขอโทษ
ปู้ไม่รู้มาก่อนปู้ไม่รู้มาก่อนว่าแบบ ปู้ไม่รู้ว่าแบบระเบียงมันสามารถเชื่อมต่อกันได้ไงมันแบบปู้ก็เลยแบบใครมาเคาะเนี่ยแล้วมันก็แบบเหมือน มันไม่ได้มืดนะแต่มันน่ากลัวคือเป็นเสียง
อืม
ปักปักปู้แบบกูนิ่งนะแต่ว่าในใจอ่ะ <laughs> แล้วก็แบบว่าแล้วสักพักก็มีเสียงปู้
อืม
อ๋อโอเค อ๋อโอเค
เป็นลูเซียมาโดยตลอดลูเซียขอโทษ
ปู้ไม่เคยแกล้งใครมีแต่นนเนียกับเชมไปชอบทำให้ปู้ตกใจ
นูเนียนูเนียไม่ได้แกล้งนูเนียแค่เปิดประตูมาทักทาย
การอยู่ในห้องนอนคนเดียวถือเป็นเรื่องผิดมากๆปู้จะไม่ยอมอยู่ในห้องคนเดียวเด็ดขาด จะสังเกตได้ว่าปู้ไม่เคยไปไหนคนเดียวไม่เคยทำอะไรคนเดียวอาบน้ำปู้ไม่อาบคนเดียวเพราะปู้กลัวมาก
หีบัตรนูเนีย จริงๆแล้วว่าอาจจะเป็นนูเนียมาโดยตลอดก็ได้นะลูเซียจะบอกว่าลูเซียเป็นคนที่เดินไปเดินมาแถวระเบียงบ่อยมาก
เนี่ยก็เป็นไปอย่างเงี้ยก็ปู้ไม่เคยรู้ว่ามันเชื่อมกันพอรู้ก็แบบอ๋อโอเคโล่งใจแหละ
ลูเซียนะเวลาที่ได้ไปรีสอร์ทหรือไปแบบโรงแรมเงี้ยลูเซียจะซนไปที่ระเบียงก่อนเลยดูว่ามันเชื่อมกันไหม
สนุกเขาแหละ
เวลาที่เห็นว่ามันเชื่อมกันลูเซียจะดีใจมากลูเซียสามารถบุกไปห้องอีกคนหนึ่งได้โดยที่ไม่ต้องเปิดประตูห้อง
น่ากลัวมาก น่ากลัวมากน่ากลัวมาก
ลูเซียลูเซียเห็นว่าคุณลาปู้กับคุณแน่ไม่ล็อกระเบียงลูเซียก็เปิดเข้าไปตาดาแล้วก็ถาม สวัสดี
ปูไม่อาบน้ำคนเดียว ใช่ปูไม่อาบน้ำคนเดียว ปูอาบน้ำกับคุณโซน่าแล้วก็พี่พอลลี่ แล้วก็
คุณโฮคุ
คุณโฮคุด้วย และปูก็ได้
ทิ้งแม่ให้อาบคนเดียว
แช่อ่างกับสาวๆอีก6 คน อิจฉาปะล่ะอ๋อ นูเนียก็ต้องบอกนูเนียก็เหมือนกันนูเนียก็ได้แช่น้ำกับสาวๆอีก 6 คนเหมือนกัน
ใช่
เออ
ลูเซียจะบอกว่าตอนกลับห้องอะ ลูเซียแบบว่าอยากนอนเลยเซมไปก็อยากนอนเลยเพราะว่าเล่นกันจนถึงดึกแล้วมันง่วงแล้วแบบว่าเวลาอาบน้ำเราก็ต้องแบ่งกันใช้ใช่ไหมคนนี้เข้าก่อนคนนี้เข้าก่อน
อืม
แต่ทีเนี้ยลูเซียกับเซมไปอะขี้เกียจก็เลยผ่านไปถามกันว่างั้นอาบพร้อมกันเลยไหมคะ
จริงๆก็อาบพร้อมกันนั่นแหละ
แล้ววันนั้นอ่ะเป็นวันที่ทุกคนอาบน้ำพร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมายยกเว้นคุณแม่ โดดเดี่ยวเดียวดาย
แน่ แน่จะแบบว่าชอบแบบว่าชอบปลีกตัวแอบไปนอนคนเดียวในห้อง ซึ่งโป้สงสัยมากว่าทำได้ยังไง แค่โป้จะไปหยิบ power bank อะโป้ยังต้องแบบ
อืม
ลากนูเนียไปด้วยนูเนียนูเนียไปหยิบเป็นเพื่อนหน่อย และนูเนียก็ไม่ไปกับปูเซมไปก็เลยไปแทน
ลูเซียขี้ ลูเซียขี้เกียจนี่นะ
ใจร้ายจริงๆเลย
คือสภาพแวดล้อมตอนนั้นมันเอื้ออำนวยต่อการขี้เกียจมากๆเลยอะลูเซียก็เลยนอนอยู่บนพื้น
ใช่ มันเป็นแบบว่า มันเป็นแบบว่า เป็นบรรยากาศที่แบบ เออ ดีนะ อยากนอนนิ่ง
อยากนอนนิ่งๆใช่แต่ว่ามันมีโซฟาให้นอนลูเซียไม่นอนลูเซียอยู่บนพื้น
ๆเออถ้าเอาเป็ดเหลืองไปได้ เอาเป็ดเหลืองไปไว้ที่สระว่ายน้ำแล้วก็ นอนเล่น
โอ้อยากได้แบบว่าเป็นห่วงยางแล้วก็ลอยอืดอยู่ตรงนั้น
ใกล้
ทั้งวันทั้งคืน แช่น้ำจนแบบว่าตัวเปื่อย
ๆเปื่อย <laughs> เปื่อย เออ แล้วก็พูดถึงเรื่องอาหารอาปูได้กิน มันเขาเรียกอะไรมันอบไหม
มันอบเนย
ใช่ มันอบเนยอร่อยมาก
มันอบเนยโรยเกลือ
อร่อยสุด
ลูเซียรู้สึกว่าวันนั้นที่ทำอาหารกันทุลักทุเลมากในหลายๆอย่างแต่มันอร่อยมาก
ๆนูเนียที่โดน
โดยเฉพาะ
มีดบาด
อย่าพูดเรื่องนั้นสิ
มีดที่ หั่นมะนาวด้วย เฮ้ย
เรื่อง เรื่องวันคุณลาปูเล่าเรื่องนั้นสิเรื่องที่ลูเซียโดนมีดบาดแบบงงๆและเด๋อมาก
ทำอะไรไปนะนูเนียน่ะ
ลูเซีย
หั่น
จะปอกกระเทียม
เออปอกกระเทียม
แล้วลูเซียก็บอกว่าถ้าอันเนี้ยปอกได้ปอกง่ายด้วยจึก
เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ
หลังจากนั้นทุกคนก็แบบ
I need healing.
ใช่ทุกคนทุกคนไว้จริงๆไว้แบบไม่
แล้วคือไม่มีใครพกพลาสเตอร์หรืออะไรเลยนะคะ
อ๋อ
ก็คือแบบว่าเลือดไหลซิบ
ไหลไม่พอก็ตอนที่จะต้องแบบว่าซื้อพวกของอย่างอื่นมาทำเนี้ยก็เลยแบบว่า ฝากคุณเดลิเวอรี่ซื้อมาด้วยพวกพลาสเตอร์แล้วก็ยา <laughs> สรุปว่าพี่เขาหายไปนานมากเลย
หายไปนานมากจนแบบแล้วคือลูเซียเป็นคนเกล็ดเลือดแบบน้อยมากเพราะงั้นเวลามีแผลทีอ่ะกว่าจะหยุดไหลก็เป็นชั่วโมงก็คือไหลซิบซิบซิบกระดาษก็คือเป็นสีแดงฉานหมดเลย
เออ skill ทำอาหาร
แต่เหนือสิ่งอื่นใด ไม่รู้ตอนนั้นคุณลาปู้นอนไปแล้วหรือยังนะ
skill ทำอาหารเหรอ ตอนไหน
คือตอนนั้นลูเซียกำลังมันเป็นช่วงตอนตี 2ตี 3คือตอนนั้นนะคุณโซน่าไม่ยอมไปนอนแล้วก็นั่งเฝ้าลูเซีย ล้างจานแล้วทีเนี้ยพี่พอลลี่ก็คือไปนอนแล้วเสร็จแล้วพี่พอลลี่ก็เดินออกมา แล้วก็เดินมาแล้วดูเนี่ยดูเนี่ยดูนี่สิพอลลี่แกะหนังตัวเองแล้วมันเป็นแบบว่าเป็นหนังแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะหนังกำพร้าแล้วถ้าไปดึงมันจะดึงแบบยาวแบบ
Oh my god
แล้วก็ดูสิดูสิดูสิแบบ Oh no
มันเรียกว่าอะไรนะ มันเรียกว่า เหงือกปลาหมอ
อ่า
ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่หรือเปล่านะลูเซียไม่รู้
อุ้ยเจ็บจะตาย ไปดึง
ลูเซีย
ได้ยังไง
เรียกหนัง มันไม่มีกรรไกรตัดเล็บไงก็เลยดึง
มีคนถามว่า skill การทำกับข้าวใครเก่งสุด จะบอกว่า
อืม
สาวๆทุกคนทำอาหารเก่งทุกคนเลยนะคะ เป็น waifu ทุกคนได้
ใช่หรือเปล่านะลูเซียย่างหมูอย่างเดียวอ่ะ
เอ๊ะมันย่างหมูได้นี่ก็ถือว่าเก่งแล้วนะ เพราะว่าแบบมันร้อนแล้วก็น้ำมันกระเด็นถือว่ามีความอดทนมากๆเลยนะคะ แล้วก
ลูเซีย็ ไม่ทันกินอะไรเลยหันไปทีย่างเสร็จปุ๊บทุกคนเอาไปหั่นลูเซียจะเข้าไปแจมด้วย ไปไหนแล้วหมูหมดแล้ว
อ๋อหมดแล้วก็คืออยู่ในพุงปู้เพราะปู้เป็นดูนอตติงเกอร์เพราะว่าทำน้ำจิ้มเสร็จปุ๊บนั่งโซยแล้ว จะมีบางทีแบบป้อนคนอื่นป้อนคนนู้นคนนี้คนนั้นบ้าง แต่ปูว่าถ้าเรื่องการใช้เตาอบนี่ต้องยกให้คุณโฮคุ
อ่าใช่คุณโฮคูใช้เตาอบเก่งมากส่วนลูเซียเป็นคนที่ใช้เตาอบไม่เป็น
ปูก็อยากให้ลองเพราะว่าปูไม่เคยใช้เลย ถ้าใช้อาจจะแบบว่าระเบิดขึ้นได้
แต่คุณลาปูก็ทำน้ำจิ้มซีฟู้ดถือว่าเป็น MVP ของวันนั้นเลยนะ
มงลงแป๊บ
มงลงเอาสายสะพายไปด้วย
ใส่สะพายเขียนว่ามิสน้ำจิ้มซีฟู้ด
จะ มีซีฟู้ด นวัตกรรมทุกคนถ้าเกิดว่าไปเที่ยวกับเพื่อนแล้วไม่มีครกสำหรับตำน้ำพริกนะคะลูเซียขอแนะนำ ขวดเกลือหินมารยา อะไรนะ
ปู
ขวดเกลือฮิมาลายัน
ปูสงสัยมากว่าปู ว่านูเนียซื้อเกลืออันนี้มาทำไมแพงมากเกลือสีชมพูอันก็ต้อยหนึ่งอันแล้วแบบ
มัน
อันละตั้งแพง
อูมามิมันไม่เหมือนเกลือทั่วไปอ่ะมันอูมามิอ่ะเอามาหมักเนื้อถึงแม้ลูซี่จะไม่ได้กินเนื้อก็ตาม
เออแล้วก็มีใครทำอะไรได้อีกเน่จากที่เน่
มี พี่พอลลี่พี่พอลลี่ทำเนื้อ
พี่พอลลี่ทำ ใช่เนื้อสเต็กไหม
ทำเนื้อแบบว่ามีเดียม
ใช่ใช่ใช่แล้วก็ให้ทุกคนชิมแต่ปูไม่กินเนื้อก็เลยไม่ได้ชิมแต่เห็นว่าอร่อยมาก
อืม มี มีลูเซียย่างหมูแล้วก็ย่างกุ้งย่างปลาหมึกแล้วมันก็ดิบ
ย่างกุ้งนี่ใช่เมืองหลวงของประเทศ
เขาเปลี่ยนชื่อแล้วนะรู้ไหม
ไม่เล่นก็ได้ ถามพาม เขาเปลี่ยนเมืองหลวงแล้วลูก
เขาเปลี่ยนเมืองหลวงแล้วไปเรียนมาใหม่ซะ ปูอดเล่นสงสาร
เศร้ามากเจอคนดักอะโอ้โห
ลูเซียตัดมุกอ่ะ
เออแต่มันผิดที่ปูเองแหละที่ปูไม่ได้ศึกษาว่าเขาเปลี่ยนมาแล้วโอ้โหวันหลังต้องแบบว่าศึกษามันหนักแน่นแน่นหนา ฮ่า ไลฟ์ไมค์ครับบัตรฟรีทอล์ก
ยังมีย่างกุ้งของอยุธยาอยู่นะ
ย่างกุ้งอยุธยาคืออะไร
ก็กุ้งแม่น้ำอยุธยา
โอเค
อย่าเงียบงี้สิใจคอไม่ดี แต่ว่าในบรรดาของย่างทั้งหมดลูเซียไม่ชอบย่างปลาหมึก
ทำไมอ่ะปลาหมึกมัน
ปลาหมึกข้างในมันจะมีน้ำถึงแม้ว่าเราจะ
อ่า
สะบัดสะบัดน้ำออกแล้วก็ตามก็ยังจะมีอยู่ทีเนี้ยเวลาที่ไฟเดือดจัดๆอ่ะ
อ่า
มันก็จะดีดปัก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 
ว้าวเป็นน้ำกระเด็น น้ำศักดิ์สิทธิ์
แล้วเราต้องมีความแข็งแกร่งที่จะยืนสู้กับมัน
ฮะ
พูดถึงทำแกง อันนี้พูดถึงเรื่องอาหารนะไม่ใช่แกงแกงแบบ
อืมถ้าทำแกงเก่งนี่ก็ต้องเซมไปเออไม่ใช่อันนั้นก็เรียกแกงอีกอย่างหนึ่ง
ไม่ใช่แกงที่เป็น verb แต่เป็นแกงที่เป็น object
โอเค
เรามาถึงจุดนี้แล้วนะคะ
ต้อง แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรเจาะจงว่าแกงแบบไหน
ก็ ลูเซียทำแกงเขียวหวานได้นะแล้วก็แกง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะแกง เอาว่าทำแกงเขียวหวานได้แต่ถ้าทำแกงเขียวหวานได้แกงอื่นก็ทำได้มันแค่เปลี่ยนเครื่องปรุงนิดนิดหน่อยหน่อยๆมันก็เปลี่ยนไปเป็นอีกแกงนึงแล้ว
แกง ใช่ใช่ แต่ถ้าแบบในเรื่องอาหารน่ะพูดว่า การทำแกงให้อร่อยอะยากสุด แต่ว่าถ้าทำแกงอะทำแกงอะง่าย
หรอ
แต่ว่าถ้าทำให้อร่อยอะยาก เอาเมนู basic เลยนะ เช่น แกงจืดแค่ถ้วยเดียวอะถ้าอยากจะให้มันอร่อยอะยากมากนะ
อืม
อืม
อืมแต่ลูเซียว่าเรามีก้อนอร่อยอะไรอะไรก็เป็นได้
อ่าก้อนอร่อยก้อนวิเศษ
เป็นสปอนเซอร์ได้นะคะ
เติมผงนิดหน่อยก็อร่อยได้
เป็นสปอนเซอร์ได้นะคะสนใจสามารถติดต่อไปได้ที่
ที่พี่ซินดี้
ต้มจืดในไลฟ์ชงชา
อ่าแล้วมันจะเป็นชาไปด้วยไม่ได้หรอก็ถ้าสมมติว่าเราเอาแบบทำกับข้าวแต่ว่าใส่ใบชาอะไรเงี้ยแบบต้มจืดใบชา
จะบอกว่าที่ญี่ปุ่นเขานิยมกินกันนะ
จริงเหรอต้มจืดใบชานะ
ใช่ใช่ ไม่ใช่แบบว่าต้มจืดในชาอย่างนั้นแต่ว่าเป็นเอาข้าวมาแล้วก็เทชาเขียวลงไปอ่ะ
อ๋อ ข้าวแล้วก็เทชาเขียว
ใช่แล้วมันอร่อยมากเลยนะลองดูไหมคะ
โอ้ โรงเรียนได้ทำให้พวกกินเหรอ
น้องเนียทำให้ปู้กินได้แต่ปู้ต้องนั่งพระจันทร์แอร์ไลน์ลงมาที่โลกก่อน
ได้เลย มีคนมาฟ้องว่านูเนียครับมีเด็กโบสถ์คนหนึ่งใส่กะทิลงในต้มยำ ต้มยำน้ำกะทิไม่ได้เหรอ
ต้มยำน้ำกะทิ
ต้มยำถ้าใส่ กะทิลงไปมันจะเป็นต้มยำน้ำข้นไง
ปกติไม่ได้ใส่นมเหรอ
ก็เออว่ะ ใช่มันใส่นมนี่นา
ปูสับสนด้วย
<laughs> ไม่มีใครได้ยินลืมไปซะลืมไป ลืมไป ไม่มีใครได้ยินอะไรทั้งนั้นเพียงลืม
วันหลังคุณลาปูต้องหาเอฟเฟกต์แบบว่าแสงวาบอะแล้วก็เปิดจุ๊บ ลบความทรงจำทุกคน
ว้าว
ฟาง
เราก็แค่สับสนนิดเดียวเอง
ลูเซียว่าสักแป๊บหนึ่งลูเซียน่าจะได้เปิดเพลงธรณีกันแสง
เอ้ยนี่ไงเกมเล่นได้แล้วเนี่ยเห็นเซิร์ฟเวอร์
ว่าอะไร
ติ๊กถูกแล้วอ่ะ
<gasps> ในที่สุด
เย
เย้รอคอยมานานแสนนานเข้าเกมได้แล้ว
้ เย้
เย้ เข้าเกมได้แล้ว